ทะเลที่พักใจยามเหนื่อยล้า เวลาที่เราอยากพักใจ ส่วนใหญ่ก็นึกถึงทะเลกันใช่ไหมคะ แต่จะมีที่ไหนที่เราสามารถพักใจ โดยที่ไม่ต้องขับรถไกล ใช้เวลาไม่นานและอยู่กับความสุขได้นานที่สุด วันนี้เรามีสถานที่มาแนะนำให้ทุกคนกันค่ะ บางแสนคำตอบแสนสบายใจ เชื่อว่าหลายคนต้องมีคำตอบนี้อยู่ในใจแน่นอน แต่จะไปที่คนเยอะๆก็คงไม่ได้พักซะทีเดียว แถมห้องอาจจะไม่ซีวิวอย่างที่คิด จะดีกว่าไหมถ้าเราได้อยู่ชายหาดส่วนตัว ห้องพักซีวิว นอนพักสักหนึ่งคืน ตื่นเช้ามานั่งจิบกาแฟริมระเบียง รับลมเย็นๆ feel good แบบนี้ที่นี่เขามีให้ครบเลยค่ะ ศูนย์สมุททานุภาพกองทัพเรือบางพระ เดินทางมาแค่1ชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้วค่ะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าที่นี่เขามีห้องพักด้วยหรอ จะบอกว่าห้องพักของที่นี่ทั้งกว้าง สะอาด สบายตา เปิดรับลมทะเลเข้ามาได้อย่างเต็มที่ บรรยากาศดีเหมาะแก่การพักผ่อนมากๆ และที่ว้าวยิ่งกว่าทุกห้องพักของที่นี่เป็นซีวิวทั้งหมดเลยค่ะ ตอบโจทย์เลยใช่ไหมคะ หาดของที่พักจะเป็นหาดส่วนตัว สามารถเดินลงไปถ่ายรูปเล่นน้ำได้เลย ยิ่งเป็นช่วงบรรยากาศตอนเย็นยิ่งโรแมนติกมาก ได้นั่งดูพระอาทิตย์ตกดินวิว 180 องศา เป็นการพักผ่อนที่เต็ม10ให้ร้อยเลยละค่ะ ได้พักสักหนึ่งคืนแล้วไปเที่ยวกันต่อก็ชิลๆ เพราะที่นี่อยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวหลายที่เลยค่ะ อย่างเช่น อ่างเก็บน้ำบางพระ ศาลเจ้านาจา ตลาดของฝากอ่างศิลา สวนสัตว์เปิดเขาเขียว ที่ศูนย์สมุททานุภาพ เป็นศูนย์ศึกษายุทธศาสตร์ และเป็นศูนย์สัมมนาของหน่วยงานกองทัพเรือ มีห้องสัมมนารองรับได้หลายรูปแบบ ซึ่งมีห้องพักสำหรับผู้ที่มาสัมมนาด้วยค่ะ โดยที่เราไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลเลย รวมถึงครอบครัวข้าราชการกองทัพเรือ ก็สามารถเข้ามาพักผ่อนได้ที่นี่เช่นกันค่ะ สะดวกสบายครบครันมากๆเลยค่ะ